สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเรานะครับ ในวันนี้เราเนี่ยจะมาคุยกันถึงแนวทางการทำความดี ที่ไม่ใช่แค่ให้ตัวเองมีความสุข แต่ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคมอีกด้วยครับ ซึ่งก็คือสังคหวัตถุสี่ หลักธรรมแห่งการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยอยู่ร่วมกันกันอย่างมีความสุขครับ สังคหวัตถุสี่นะครับ คือหลักธรรมสี่ข้อที่จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเนี่ยให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นครับ เป็นหลักธรรมง่ายๆที่ทุกคนเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ ซึ่งก็เพื่อที่จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทั้งในครอบครัว เพื่อน แล้วก็สังคมของเราครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าสังคหวัตถุสี่มีอะไรบ้าง และจะช่วยทำให้เราเนี่ยนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรครับ หนึ่งนะครับ คือทาน หรือว่าการให้ครับ การให้เนี่ยต้องบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเรื่องของเงินทองเสมอไปครับ อาจจะเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นโดยการที่เรามอบรอยยิ้ม เพื่อที่จะให้กำลังใจกับผู้อื่นก็ได้ครับ สิ่งเหล่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะสามารถทำให้สังคมของเราเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับ ปิยวาจา หรือว่าการพูดจาดีนะครับ คำพูดดีๆก็เปรียบเสมือนของขวัญที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีต้นทุนครับ แค่เราพูดให้กำลังใจ พูดด้วยความจริงใจ หรือว่าหลีกเลี่ยงคำพูดที่บั่นทอนจิตใจครับ ก็จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็หลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตส่วนตัว และก็ชีวิตการทำงานของเราได้ครับ สาม นะครับ อัตถจริยา หรือว่าการช่วยเหลือผู้อื่นครับ นอกจากการให้แล้ว และยังสามารถแสดงความมีน้ำใจด้วยการช่วยเหลือผู้อื่น เช่น การที่เราเนี่ยไปช่วยเหลือสังคมครับ การที่เราไปช่วยเหลือมูลนิธิต่างๆ หรือแม้แต่การที่เราออกไปทำจิตอาสานะครับ การกระทำเหล่านี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นการกระทำที่มีค่าเป็นอย่างมากครับ และสุดท้ายนะครับ สี่ สมานตตา การวางตัวเสมอต้นเสมอปลายครับ การที่เราปฏิบัติกับผู้อื่นอย่างเท่าเทียม ไม่เลือกปฏิบัติ ไม่แบ่งชนชั้นนะครับ การที่เราให้เกียรติและก็เคารพซึ่งกันและกันครับ การกระทำเหล่านี้นะครับ จะช่วยให้เราเนี่ยเกิดความรักและก็ความสามัคคีภายในสังคมของเราครับ สุดท้ายนี้นะครับ การทำความดีตามหลักสังคหวัตถุสี่เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเรื่องใหญ่เสมอไปครับ ขอแค่เราเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวเราครับ เพราะว่าความดีเนี่ยสามารถแผ่กระจาย และก็สร้างความสุขให้กับคนทุกคนในสังคมครับ ขอบคุณที่รับฟังพอดแคสต์ของเราในวันนี้นะครับ อย่าลืมแบ่งปันความสุขให้กันทุกวัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ